เป็นแนวนอนเนาะ อ่ะเดี๋ยวหามุมกล้องก่อน
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเนาะ เราจะมาทานไลฟ์สดมื้อนี้อ่าว่าวันนี้มาใส่บาตรพี่น้องเนาะใส่บาตร พระธุดงค์พี่น้องเนาะเดินทางมาจากนครหลวง
สบายดีทักทายสบายดีเด้ อพี่น้อง ตอนนี้ก็มารอถ่า
หา องค์พี่น้องเนาะ
อ่าใส่บาตรเนาะพระธุดงค์กำลังเดินทางมา อ่าเดินทางมาจากเวียงจันทน์เข้าสู่สะหวันนะเขตเนาะ ตอนนี้ก็รอถ่าอยู่เนาะพี่น้อง สบายดีเด้อสบายดีคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ สบายดีพี่สี่ท่านที่เข้ามาเบิ่งตอนนี้ก็นั่งรอถ่าก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้โหของสดสารพร
ฮะโดยสบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เฮามานั่งขาใส่บาตรเนาะ
แม่นแม่น
มานั่งขาใส่บาตร พระธุดงค์เพิ่นพี่น้องไปเพิ่น เดินทางมาจากนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ
กล้องสดหนาใหญ่แฮงเนาะ
ของสดพี่น้องมาแบบ อ่าเปล่าๆเนาะ
มาแบบฟ้าวๆเลยโดยจอดรถอยู่กลางทางเลยพี่น้อง
สบายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้บ่าวพามีกับสาวลำพรมานั่งขาใส่บาตรเนาะพี่น้องเพราะว่ามีอ่าพระธุดงค์เนาะ
โดยแม่น
พระธุดงค์เพิ่น อ่าเดินธุดงค์มาจากนครหลวงเวียงจันทน์เข้ามาสะหวันนะเขต
จากนครหลวงเวียงจันทน์ แม่นแม่น
หาสิบองค์พี่น้อง
โดย
ตอนนี้กำลังถ่าเพิ่นมาเนาะตอนนี้เนาะสบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีท่านที่เข้ามาใหม่เนาะ
ได้บุญหลาย แม่นมาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์
มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้
โดย
อ
อ่า บ่าวพามีก็ซื้อนมพี่น้องซื้อนมแล้วก็เพราะว่ามาแต่เวียกเนาะก็เลยว่ามาแวะเลยเนาะสารพร
โดยแม่น
เพิ่นกำลังเดินทางธุดงค์มาพี่น้องจักหน่อยเบิ่งนำกันเนาะ
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกล้องหลังนำกันเนาะ ตอนนี้ก็มีหลายผู้หลายคนมานั่งรอถ่าพี่น้องเอ้ย
ว่าบ่าวพามีกับสาวพรก็ จอดรถพี่น้องเห็นทางธุดงค์พี่น้องเนาะ
อ่ามานั่งรอถ่าเนาะ
ก็เลยว่าทาง เนาะก็เลยว่า มีพระธุดงค์เนาะเดินทางธุดงค์มาจากนครหลวงเนาะ
ตอนนี้เราก็กะเกียมซื้อนมซื้อน้ำไว้เนาะ
มาสวรรค์เขตเฮานี่แหละ ตอนนี้เรากำลังขาใส่บาตรพี่น้อง สบายดีเด้อ เอฟ ซี ตอนนี้เรากำลังขาเพิ่นเนาะสารพร
โดยแม่นแม่นจอดรถอยู่กลางทางเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นกำลังมาพี่น้อง มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวพามีแน่เนาะ
อู้แสดงว่าสุดเส้นทางเลยเนาะบ่าวพามีเนาะ
แม่นแม่น
ชาวพุทธทั้งหลายพี่น้องเอ้ยยืนรอถ่าเลย
สาธุเด้อพี่น้อง
อ่าหันไปทางข้างเบิ่งนั้นนำ
สบาย
โดยสบายดีอีกเทื่อหนึ่ง
โดย เดี๋ยวถ้าเอาบุญเนาะพี่น้อง
แม่นแม่นสาบุญนำกัน
อ่าเพิ่นเดินทางมาธุดงค์ห้าสิบองค์พี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องแบบมาแบบฟ้าวๆเลยเนาะสารพรเนาะ
โดยแม่นแม่น
เอาบุญนำกันพี่น้องเอ้ยสาธุมาเอาบุญนำกันเด้อขอให้สุขกายสุขใจอย่าฟ้าวออกปะกันเด้อพี่น้อง
สบายดีสิบเอ็ดท่านที่เข้ามาใหม่เด้
โดยสบายดีสามสิบสาม
อสบายดีทักทายสบายดี มาเอาบุญมาเอาบุญมาเอาอ่า บุญกุศลนำกันพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้เพิ่นกำลังมาสารพร
สบายดีเด้อสาธุนำด้วยสบายดีเช่นเดียวกันเนาะบ่าวฮามีเนาะ
โดย
โดย ตอนนี้ก็กำลังรอถ่าอยู่พี่น้องเอ้ยถือว่าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งเนาะ
แม่นแม่น
โดยมื้อนี้ทางบ่าวพามีกับสาวลำพรก็ไปอ่ามอบงานอยู่ที่แก่งกะเบาเนาะ
สบายดีเด้ อ สบายดีสารพรกล้องสดเลยได้มื้อนี้ค่ะ
โดย สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องหน้าใหญ่แฮงแม่นบ่
แม่น
โดย อิ่มบุญอิ่มใจพี่น้องเอ้ย
บ่บ่เป็นหยัง
<laughs> อิ่มบุญอิ่มใจหน้าใหญ่แฮง
อ่ากำลังมาฮอดพี่น้องเอ้ยสาธุเด้อพี่น้องมาเอาบุญนำกันเนาะ
โดย
สุขกายสุขใจ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรอถ่าพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อเพิ่นว่าสบายดีทั้งสองคนโดย จากอุบล
สบายดีปีใหม่ว่าทั้งสองเพิ่นว่า
โดย
เออ เดี๋ยวเราตั้งกล้องไว้ก็ได้เนาะสารพรไปข้างหน้าพู้นแหละเรามาเบิ่งเอาเนาะ
แม่นแม่นแม่น โดย เดี๋ยวตั้งไว้ก่อนก็ได้
อ่าคือสิบ่เป็นหยัง
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรอถ่าเด้อพี่น้องจั่งใดก็อย่าฟ้าวออกปากันเนาะ
โดย
มาเอาบุญนำกัน โดนๆก็สิมีเทื่อหนึ่งเนาะพระธุดงค์เพิ่นมาจาก อ่านครหลวงเวียงจันทน์ก้าวสู่แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นก็สิมาพักเซาอยู่ที่อ่าวัดป่าเนาะวัดป่าอยู่ที่อ่านครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขตเนาะมื้อนี้ก็มีหลายผู้หลายคนแฮงที่ว่ามารอท่าอ่ารอท่าใส่บาตรเนาะ
ไว้เนาะ ไปสบายดีเด้อ
ชาวพุทธทั้งหลายท่านใดที่ว่าอยู่ไกลก็เข้ามาอ่าเบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้อง เอาบุญกุศลแผ่กันเนาะ
ไปสบายดี มีนมพี่น้องแล้วก็น้ำเนาะ
เดี๋ยวรอบๆบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะสาวลำพรก็จอดรถอยู่ฟากเบื้องนั้นเลยพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็จะเต็มอยู่เนาะเพิ่นก็จะรอถ่าอยู่ฝั่งเบื้องเดียวกัน อยู่ฝั่งเบื้องขวามือเนาะตอนนี้เพิ่นก็กำลังเดินทางมา เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เราก็เดินทางมานำกันสามคนเนาะน้องพามี ก็มีทางอ้ายเพิ่น เอ่อ มาร่วมนำเนาะ
กล้องเขาเห็นอยู่บ่แดง
อ่าโอเคโอเค เดี๋ยวเป็นมือกล้องให้ เห็นเห็นภาพงามหลายโดย
เห็นบ่ เอายับเข้าใกล้ๆกัน
ไกลหนทางหลายก็ย้านรถพี่น้องเอ้ย
ถ่ายใกล้ทางด้วยพี่น้องเราใกล้กัน
โดย ไกลทางผัดย้านรถเนาะ
ได้ได้
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรอท่าพี่น้องเอ้ยเอาบุญนำกันเนาะ
ใส่บาตร
สบายดีเด้อสบายดีสิทานที่เขามาเบิ่ง
งาน
ทักทายสบายดีเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีพี่น้องเอ้ยกลับมาจากเวียกจากงานเนาะสารพรกับบ่าวพามีก็กำลังสิเดินทางกลับเซโนพี่น้อง กลับเมืองอุทุมพรเนาะ แล้วก็กำลังอ่า ระหว่างการเดินทางหั้นนะก็พอดี อ่าเห็นหลายๆผู้หลายๆคนเพิ่นก็เกียมเกียมใส่บาตรเนาะ
แบบบ่ได้เตรียมหยังเลยเนาะ
แล้วก็โชคดีพี่น้องเอ้ยที่ว่าทันเวลา จั่งใดก็มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง
บ่มาติบ่
โดยจักหน่อยไป เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้ก่อนเพิ่นว่าเห็นแล้วออนซอนเด้เพิ่นว่าโดยมาเอาบุญนำกันเด้อ
สาวพร ถ้าว่าจะมีอยู่ช่อง กันเนาะ
อินเทอร์เน็ตบ่อยากดีปานใดเด้อพี่น้อง แม่นเน็ตแถวนี้บ่อยากแรงปานใด
บ่ค่อยแห้ง เบิ่งได้อยู่บ่ข้างบ่ของข้อย
ได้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  ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรอท่าพี่น้องเอ้ย
โอ้โหมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วเนาะเพิ่นกำลังเดินทางมา
อาจจะจับไปค่อยแหน่สะพอน
โอเคโอเค เห็นแต่ทุ่งมาก่อนหมู่บ่าวมี เป็นทุ่งสาดลาว
โอ้พี่น้อง ใจเนาะ สุขใจสุขใจพี่น้อง
โดย
แต่ว่าบ่มีแนวว่างพี่น้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ
โดยแม่นแม่นพอดีเอ่อเดินทางมาพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าบ่ได้กะเกียมหยังเนาะ โอเคเพิ่นใกล้สิมาฮอดแล้วพี่น้องเดี๋ยวสาวลำพรก็สินั่งรอท่าก่อนเนาะ เดี๋ยวสาวลำพรนั่งรอท่า จั่งใดก็มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องชาวพุทธทั้งหลายเนาะมาเอาบุญกุศลนำกัน
น้องเนาะ ทางสบายดีพี่น้อง เขา ใหญ่โอ้ เสียงได้สองคนเลยเพิ่นว่าบ่ได้ยินเสียงเพิ่นว่า อ๋อเพิ่นมาเลยพี่น้องเลย จะตั้งชื่อบ่แม่นบ่
ถวายเที่ยวเลยเด้อ เตรียมหยาดน้ำรับพรนำพระอาจารย์เหมือนเดิมเพราะว่า ใกล้สิฮอดที่พักแล้วล่ะพักในวัดเฮานี่ล่ะ อนุโมทนาเตรียมหยาดน้ำรับพรนำพระอาจารย์เหมือนเด้อ
หยาดน้ำเลยเด้อหยาดเลยหยาดเลย
หลายหน่วยแล้วเนาะ ตามกล้องเพิ่นเด้อบ่มีเงินซื้อใช้ได
ข้างกล้องเพิ่นครับ
เออ
กล้องเด้อ
ไปคุณเขา
ที่นี่ได้เจ้าครับนั่งลงนั่งลงแอมนั่งลงแอม
ยกมือเลยเจ้า อย่าไปไก่ของเพิ่นหลาย
ตามกล้องเด้อ
ดื้อ
ตกนั่นเดี๋ยว
สาธุสาธุ ยินโนสุขังพลัง
ขนมจังไดเป็นโรคเบาหวานนั่น
อ้าวเขาตั้งแจกได้นี่ ถ่ายลง YouTube ป่ะ สาธุ
อันนี้คือเพิ่นฮับแล้วเนาะ
แต่ขึ้นรถเด้อ สาธุสาธุนำได้บุญหลายๆ
การใดที่เขาก็เป็น บุญกุศลนะเนาะ ได้มาพบ โดยเนาะคือเพิ่นก็จะมีอ่ารถมาตามหลังพี่น้องเอ้ย คืออาจารย์ใหญ่เพิ่นก็จะได้รับแล้วเนาะ
เรียนเดียวกับอ้ายนะ
ฮะ
เรียนเดียวกับอ้ายอยู่วัดชัยภูมิ
อ๋อโดย
เออมันเลือกสายกรรมฐานบ่สิกเลย แต่บ่จื่ออ้ายอ้ายก็ลืมชื่อแล้วแหละเรียนห้องเดียวกัน
โดย โดย
สายกรรมฐาน บ่สิกเลย
โอ้ โดยโดย
โดนอะไรได้บวช สิบห้าปีแล้วนะ พรรษา
คือว่าเพิ่นก็จะเข้าไปวัดข้างหน้าเราเนาะเพราะว่าเป็นวัดป่า
แม่นไปวัดป่าถวายเป็นพุทธคุณอีก
แม่นแม่น
เออ
ถวายในวัดเป็นเรียกพิธีไปเอา
โดยโดย
โอ
เอาไป
ส้บายดีเด้อปีใหม่เนาะ เอาบุญนำกันพี่น้องเลยสุขกายสุขใจ เพิ่นก็เดินทางมาจากนครหลวงเนาะ
แม่นแม่น
โดย ห้าสิบองค์พี่น้องเลย
เดินทางมาจากนครหลวงเวียงจันทน์ ห้าสิบองค์เนาะ คือมื้อแลงนี่เพิ่นก็จะอ่าพักอยู่ที่วัดป่าเนาะพี่น้องวัดป่าเมือง อ่าไกสอนเนาะ
เลยพี่น้องเลย
ที่แขวงสะหวันนะเขต โอเคเนาะสารพรก็สิรอบๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้อง ใช่ก็ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ไปตอนนี้เราก็สิเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ย อยู่ระหว่างเดินทางพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สิเดินทางกลับ เอ่อเมืองเซโนเนาะเมืองอุทุมพร โดยสบายดีเด้อทางนี้เด้อสบายดีเด้ออ้าย
สบายดี
โดย <laughs> มื้อนี้ก็เดินทางมานำกันเนาะพี่น้องโดย ไปเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยจังใดก็มาเอาบุญนำกันพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเนาะสำหรับอ่าไลฟ์นี้สารพรก็สิได้ขอจบไลฟ์ไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะสบายดีสบายดี